ก็ไม่ก็เอกอย่างคุณเอกเราเคยคุยกันแล้วนี่ตอนตั้งแต่เราเล่นเกมอะ ทั้งสปินเดอร์ทั้งอะไรอย่างเงี้ยจำได้จำได้เออก็เลยคุยได้
เอาว่าโดนัทจำเอกได้แต่เอกจำโดนัทได้หรือไม่
น่าจะจำไม่ได้
ทำได้
<laughs>
คนเล่นคนนั่งเล่นบอร์ดเกมด้วยกันในชมรมมีมี่คนหนึ่งนะ
อ้าวเหรอแต่ฉันจำได้ไม่หมดนะ หยอกหยอกหยอก
หมายถึงที่ผมเล่นด้วยเนี่ยที่เคยเล่นด้วยมีมี่
อ๋อ อ๋อ
เออเออก็คือมันจำได้จำได้
แล้วแบบฉันงงมากเลยเข้ามาอีกทีแบบอ้าวทำไมคุยกันเรื่องร้านเหล้าวะ
ก็ไม่คือตอนนั้นอะตามที่ตามอยู่อะที่ทักเอกไปอะอยากให้ไปถ่ายรูปรับปริญญาไงถามเรทราคาอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นเอกไม่ได้รับไง แล้วก็เห็นว่า
อ๋อ
อยู่ อ่ะมีร้านคาเฟ่ไหนนะเพราะตอนนั้นเพิ่งย้ายไปอยู่ก็แบบ โอ้ แม่งไม่มีที่เที่ยวเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออ มีแต่แบบ มีแต่ร้านที่แบบว่ามีผู้หญิงมานั่งข้างหน้าเต็มไปหมดอ่ะพี่รุธร้านแถวนั้นอ่ะแทบไม่มีร้าน
อ๋อ
เลยอ่ะมีแค่ยูบาร์ที่เห็นอ่ะเออที่แบบใกล้ที่สุดที่ส
เสียงมาละ
<laughs> เออใช่แล้วพอแบบ พอมาดู พอแบบเราลองเดินไปในซอยดูอ้าวร้านนี้มันเอออย่างเซนสื่อเงี้ยเฮ้ยมันขายเหล้าได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเริ่มรู้ แล้วก็เห็นเอกลงตอนนั้นลงอะไรลงบีฟมั้ง ใช่ไหม
อ่า น่าจะใช่
บีฟปะ เออเออเออก็เลยแบบ
ที่เป็นค็อกเทลอ่ะ
คือบีฟอะเราอะไปเพราะว่า ตอนนั้นเพื่อนบอกว่าเฮ้ยโดมันมีร้านตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยคือตอนนั้นหาบีฟไม่เจอจริงๆไม่เหมือนปิดตลอดเวลามัน
อืม
ที่แบบเออ ประตูมันก็ต้องเป็นประตูที่ผลักเข้าไม่ใช่เออประตูที่ดึงออกไม่ใช่เป็นประตูที่ผลักเข้าอ่ะเออมันเป็นประตูที่แบบ ไม่รู้เลยว่ามันปิดหรือมันเปิดอ่ะเออมันมืดไปหมด แต่จะดีบรรยากาศดี
ใช่ใช่ มันก็มีอยู่แค่ร้านเนี้ยแหละ
<laughs> เนี่ยเห็นว่าเดี๋ยวที่ตามเพราะว่าเนี่ยแหละคาเฟ่ร้านแอลกอฮอล์นิดหน่อยอะไรประมาณนี้ครับพี่รุธ
หมายถึงตามเอกเรื่องนี้อะเหรอ
ใช่ใช่ก็เอกรีวิวไง
อ๋อ ก็ดีแล้ว นึกว่าลืมกันซะแล้ว มาเอก เดี๋ยวแกคนเดียวละ
เดี๋ยวอะไรนะ
ปีใหม่แกทำอะไรข้ามปีครับ กลับมาประเด็นเดิม
นอนนะนอน
จริงปะตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
เดี๋ยวจริงๆไม่ได้นอนหรอกเพราะว่า
อ้าว
เอ่อ ผมเดี๋ยวก่อน จริงๆมันไม่ได้พิเศษอะไรอะ feel เหมือนทุกวันเลย แค่จะรู้สึกว่าต้องข่มความรำคาญนิดหน่อย
เรื่องการที่แบบมีคนอื่นทำให้มันปุ้งปังปุ้งปังเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะอย่างนั้นแหละมันเลยนอนไม่ได้หรอก
จริงๆของฉันก็สำหรับปีใหม่ฉันก็ไม่ได้มีอะไรมากจากนอกจากวันหยุดนั่นแหละแต่เนื่องจากเห็นทุกคนให้ความสำคัญฉันก็บอกโอเคให้ความสำคัญมั่งก็ได้
นั่นแหละ อ๋อ
เออ
ของผมรู้สึกว่า คือปีใหม่ปีใหม่มันก็คือแค่อยู่บ้านอะเพราะว่ามันเป็นวันเดียวที่ผมให้ครอบครัวเนาะ
ว้าว
มันเป็นหมายถึงว่าช่วง วันเกิด29ถึงปีใหม่ถึงวันที่1
เออใช่
ให้ครอบครัว
ก็แกเกิดปีใหม่พอดีด้วยใกล้ปีใหม่พอดี
ใช่ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างจากทุกปีอะไรเราคิดว่าไม่อยากให้มันต่างด้วย
อ๋อแปลว่าทุกๆปีของแกก็คืออยู่กับครอบครัวใช่ไหม ของปีใหม่เนี่ย่
ใช ใช่ใช่
อ๋อ ก็
ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้องพิเศษอะไร
อืมอืมก็สมกับเป็นปีใหม่จริงๆนั่นแหละ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นวันแห่งครอบครัวดั้งเดิม
อืม ก็คือมีเวลาตั้งใจ planner ตัวเองว่าจะทำอะไรต่อแค่นั้นแหละ
อืมแกหยุดกี่วันนะในปีใหม่
เฮ้ยผมหยุดจริงๆตั้ง5 วัน ห้าวันใช่
อ๋อ ทำอะไรบ้างครับ5 วันนั้น
ก็แค่เคลียร์งานก็หมดไป2 วันแล้วครับ
อ่า
แล้ว ที่เหลือก็ แผนชีวิตต่อจากนี้
ถ้าชีวิตล่วงหน้ากี่เดือนครับหรือว่ากี่วันหรือยังไง
อืม ทั้งปีครับเหมือนว่าเป็นซีอีโอตัวเองอะเนาะ
เออ
เพิ่งเข้าใจคำว่านายตัวเองก็วันเนี้ยแหละ
เจ็ดที่
ในหมายถึงว่าตอนที่แบบจะลาออกเนี่ย
โคตรเท่ ลาออก
คือ
ลาออกวันไหนนะ
ยี่ลาออกจริงๆอะคือ29 ครับแต่ว่าถ้าบอก
วันเกิดเออว่ะ เออเห็นบอกอยู่ลาออกวันที่เออวันเกิด
ถ้าที่บอกที่ทำงานแล้วอะ ใช่ที่ถ้าบอกที่ทำงานแล้วอะคือ ตั้งแต่2 เดือนก่อนเลย
อ่า
เพราะแบบเรา
โคตรเท่
ต้องรับผิดชอบไง
ลาออกวันเกิดแล้วก็วันปีใหม่มาพร้อมกัน
ใช่แล้ว คือ สุดท้ายเลยอะตั้งใจว่าจะทำงานประจำแค่ปีเดียวพอ
อ่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ไม่มีประสบการณ์ที่จะได้อะไรเลยเพราะว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ได้แค่ทำ เพราะว่าทุกอย่างที่ทำในปีที่ผ่านมา มันคือการลองทำมันคือสิ่งที่ทำได้อยู่แล้ว ไม่มีใครสอนอะไรเราเลย ไม่มีเลย
โอ
คือต้องหาเองอย่างเดีย้ว
เชีย
ไม่ดีอะพี่มันเหมือนเสียเวลาไปอีกปีหนึ่งมากกว่า
ใช่ฉันก็ตอบไปว่าเชีย เป็นความรู้สึกที่แบบว่าทำงานอย่างไรแล้วรู้สึกไม่ค่อยได้ประสบการณ์
ใช่มันคือได้ผลงานแหละแต่ว่า คือสิ่งที่ได้มาจริงๆคือเราเก็บไฟตัวเองว่า คือ เราได้รู้จริงๆว่าเราจะไม่เอาแบบนี้เราจะอยู่แบบนี้ไม่ได้
อ่า
เราจะไม่ เหมือนกับว่าเราจะไม่วกกลับมาแล้วว่า จุดเนี้ย ทำไมเราไม่ลองจุดนี้ก่อน อ่ะ
อืมอืมอืม เราตอบตัวเองได้แล้วไงเออ
คือมันจะไม่มีคำถามนี้อีกแล้ว
ใช่เพราะว่าเราได้ลองไปแล้วแล้วเราก็รู้ว่าเราชอบหรือเราเกลียดมันแล้ว
ใช่ซึ่งจริงๆเราไม่ได้เกลียดมันนะคือเราจะกลับมาทำได้ต่อเมื่อว่า มันมีคุณค่าพอที่เราจะทำ แบบ
อ่าอ่าอ่า
เรา ได้อะไรจากมัน
โอเคโอเค
ได้ได้จากประสบการณ์จริงๆหรือเปล่า มีคนสอนไหมมีคนที่เก่งกว่าเราอยู่ในนั้นไหม
อืม
หมายถึงว่า
คุ้มค่าที่จะทำไหมในเวลานี้ใช่ไหมอืม
มันมีคน ใช่มันมีคนที่เราอยากรับอะไรจากเขาไหม
อ่า
อืม
แต่อย่างประสบการณ์ที่แกแชร์ที่แบบว่าอะไรนะ นายธนาคารที่มาติดต่อเออกับหัวหน้าแกอะไรเงี้ยจิตวิทยาสาย dark อะ
อ๋อ
เออ อันนั้นก็เรียนรู้น่าสนุกดีออกปะ
เออ เออใช่คือบางอย่าง คือไม่ว่าอยู่ที่ไหนอะเราจะได้เจออะไรสักอย่างอยู่แล้ว คือผมมั่นใจว่า
มันเป็นเหมือนกับว่าหัวเขาเรียกอะไรหัวกะทิของวงการด้านนั้นๆอะไรอย่างงี้ปะ
เออคือเหมือนกับว่า เราอ่ะจะต้องมองหาสิ่งที่เราอยากมองหาอยู่แล้วถูกไหม
ถูก
คือเราอ่ะ ในองค์กรไม่มีอ่ะอย่างน้อยคนที่ติดต่อคู่ค้าเออหรืออะไรสักอย่างจากองค์กรเราอ่ะที่หลุดเข้ามามันจะต้องมีคนเก่งเข้ามาบ้างแหละ
อืม
เราก็จะได้เรียนรู้จากคนพวกนั้น
ใช่ เพชรในตมนะเพชรในตม
ซึ่ง ใช่ซึ่งเราอยากเจอมากกว่านี้ไง
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเปลี่ยนไปขนาดนี้ได้ยังไงนะแบบ